บาปลูก ถึงรวยก็รวยแบบไม่บายใจรวยแบบตุก เข้าใจไหมมันไม่ได้มาโดยความบริสุทธิ์ ฮะ ทีนี้มันไม่ได้ปะนั้นมันเป็นกรรม เพื่อพอนายนู่นนุยมันตกยิงตายไม่ใช่กับพอผมเป็นนายเจื้อ เจือเปลือเจือเยือนครับ ก็เรียกว่าเยือน เชื่อเยือนกับได้เมียอยู่เมืองเพชรตกยิงปนก็เรียกว่าเยือนเมียเพชรเยือนเมียเพชร อ๋อสมควรตกยิงแล้วกันเยือนเมียเพชร พอนุกไก่โจมานู่นเลยที่ ปริจาตมากราบบาท แล้วนู่หาพระคุณเจ้าแล้วน้อง ตา และปริจาตมากราบบาทพระคุณเจ้าโปรดสงสารกับลูกสาว ที่นู่ข้ามาซาลา ในบ้านเมืองของนู่ใครนารามีแต่จอมยักษ์รา จะมาฆ่าบิดอนแล้วก็ตัดกาล่วงตาย ว่าจำใจ มาก็รอ มาเร็วนี่บนสักเพลงดิครับ
ปลาก็ไม่ให้ร้องเพลงปลาร้องเพลงไม่ได้สวดได้ คนที่ไม่ใจแควนตามแต่ทุกเรื่องก็ไม่ได้
สาธุ
มันแน่นออกต้องยอกออกเจกติงเจกติง มาลายหัวชน
ลูกห้อง นรกตั้งจอแล้วกู เห็นไหม ให้มึงตีกลองได้ร้องเพลงอ่ะเป็นไหม ร้องเพลง
บ้าเลยต้อง มึงอาจำได้ไหมว่าเลยใจ
นี่หรือปลื้มจำไม่ได้หรือกูบอกว่าต่อใจละ
แต่ใจเบื่อได้
พึ่งใจ
อ๋อ มึงควรพ้นแล้วแกมากรุงเทพทิ้งบ้าพ้น มาแต่รวยร้อยกันแน่พึ่งกับโตจำเหมือนกันที่ ไอ้ร้อยแต่จำไม่ได้กันน่ะก็ตามไอ้ร้อยแต่ใจมึงว่าข้าววัน
ว่าต่อใจละ
แต่ใจเบื่อได้
พึ่งใจ
แรงแต่แกกูไม่แรงแล้วคุณบากัน
เปรตไหมไอ้เปรตนั่นแต่ไม่รู้ความไร ไอ้ย่าทอง มันตามกูว่าใจหัวขาว กูบอกว่าต่อใจอ่ะ ต่อใจมึง เออ ใจนานเนี่ยมา เพิ่งใจ เอา บ้าแล้วจริงเพื่อนกูจ้ะ นี่แหละกูบ้าเพื่อกูตามเลย ไอ้ไรนี่แต่ใจมึง
ว่าต่อใจล่ะ โอ้
ไอ้ใจนานเนี่ยมา
เพิ่งใจฮะ
ไม่แรงแล้วกูกันบ้านนั้น
ผมเปรตจริงไง โบเปรตนี่ใจ รู้มารู้ความภาษาไทยแล้วว่าแต่เปรตกัน แลกกี่หน
อะไรอะทอง มึงดังเหี้ยอะไรนักหนาฮะ มึงดังเหี้ยอะไรอะฮะ
ไม่ครับพ่อยักษ์ครับ ไม่ครับ คือพอดีโบนี้มันว่าผมครับ
มันว่าอะไรมึงอะ
มันว่าผมหัวขาวครับ
แล้วทำไมอะ
ผมท้อใจครับ
เขาว่าแค่นี้มึงต้องท้อใจด้วยเหรอฮะ
ไม่ใช่ท้อใจครับ คือต่อชัย
ตัวต่อมันชัยเหรอ
ครับ
มันชัยนานหรือยังอะ
เพิ่งชัยครับ
เอาแล้วอะไรชัยกันแน่วะ
โอ้ บาทไม่แบบอยากแก่เปรตแม่ไปแล้วไปแล้วกูร้อย ผมเปรตไม่แน่กูจริงร้อย
จะโกรธเพื่อนก็ตามดีๆ มึงควรเรียกไอ้ทอง ก็ตามมาใจแต่หัวขาวแล้วไอ้ไรได้ใจมึงนี่
ว่าต่อใจล่ะ
ใจบ่ได้
เพิ่งใจ
อย่างบ้าเลยนะ
อย่าไปแหลงนะแก แหลงคุณบ้าแหลงขึ้นก็มันจบ กูมากูการแหลงบ้ากู นี่กูบ้าบ่ได้เตี้ย ตัวกูตามเลยที่ แล้วกูตามไว้เลยนี่เตี้ยใจมึงต่อใจอ่ะ แต่ใจบ่ได้อ่ะ ใจนานใช่ไหม นานแล้ว กันแล้วไปเลย เปรตจากไหน แต่งแต่องค์นะ ว่างๆ ไว้นะกับคุณนะ